ลาก่อย Dota ทู สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาดู offlane ตัวหนึ่งนะครับที่สไตล์การเล่นเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมากพอสมควรนะเนื่องจากการเปลี่ยนสกิลนะ นั่นก็คือ Night Stalker นะครับ ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผมเล่นเอง ผมก็ยังงงๆอยู่เลยนะว่าสรุป timing มันคืออะไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้ผมด้วย <laughs> และท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะกับฮีโร่ตัวนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยเล่นโดย สามสาม นะครับ สามสาม เนี่ยเป็น offlane โปรของทีม Ninja in Pajamas นะครับ เป็นทีมของ พี พี ดี นะครับ ซึ่งผลงานค่อนข้างดีนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยทีมนี้ชื่อ Optic Gaming นะ ปีนี้ก็เปลี่ยนสังกัดนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยก็รอไปแข่งอยู่ที่ Dream League Major ด้วยนะครับสำหรับทีมนี้นะครับ ได้ที่หนึ่งในรอบคัดเลือกของโซนยุโรปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาเล่นยังไงครับ Night Stalker ในเกมนี้ ของเริ่มต้นก็ตามสูตรนะครับ แทงโก้สอง ยาหนึ่ง แล้วก็โล่บล็อกนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะเน้นออกแบบนี้แบบหลายตัวเลยแหละ โดยเฉพาะพวกตัวตีใกล้นะ เพราะว่ามัน regen มันสำคัญมากในเลนนะครับ แทงโก้สองยายาเลือดหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างพอนะ ถ้าเยอะกว่านี้ก็คือเยอะไปแล้วล่ะ อันนี้ก็คือพอเลยแหละที่จะอยู่เลนได้จนถึงได้ไอเทม regen เลือดหรือว่าได้เลเวลสำคัญสำคัญที่เราจะทำอย่างอื่นได้อะไรเงี้ยนะครับ Night Stalker เนี่ยอย่างที่เห็นนะช่วงยืนเลนเนี่ยมันจะค่อนข้างอ่อนนะอ่อนมากเลยแหละ คือเอาจริงยืนตบกับ Spectre ยังแพ้นี่ต้องพิจารณาตัวเองนะครับ <laughs> แล้วด้วยความที่สกิลของเขาเนี่ยจะโดน nerf ตอนกลางวันทุกสกิลอะเมื่อกี้นะเขากดวอยใส่ Spectre แต่ damage โดนแค่สี่สิบนะ คือมันโดนแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกมโดยเฉพาะนาทีที่ศูนย์ถึงนาทีที่ห้าเนี่ย มันจะอ่อนแบบอ่อนหนักๆเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเราก็ทำได้แค่last creep ไปก่อนนะ แล้วก็รักษาเลือดเอาไว้ แล้วก็อย่าตาย อันนี้ก็เป็นแบบความสำเร็จของ Night Stalker แล้วนะครับใน ห้า นาทีแรกของเกมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับมี Shadow Shaman มาช่วยเลนนะ ก็last creep ง่ายขึ้นหน่อยครับสำหรับ สามสาม นะ แล้วก็เลเวลสามเนี่ยเขาอัพสกิลหนึ่งนำขึ้นมานะครับ สกิลหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกคือ damage มันจะเหลือครึ่งเดียวในเวลากลางวันนะ แล้วก็ slow เนี่ยก็จะสั้นลงด้วย สกิลหนึ่งของ Night Stalker เนี่ยหลักๆคือมันทำ damage กับ slow นะ แต่กลางวันเนี่ยมัน slow นิดเดียวแล้วก็ทำ damage นิดเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยวิธีใช้สกิลเนี่ยก็คือใช้ตอดเลือดฝั่งตรงข้ามไปก่อนถึงมันจะเบาก็เหอะแต่ก็ดีกว่าเก็บ mana เอาไว้เต็มอ่ะนะ เขาก็เลยกดใส่ Spectre ไปบ้างนะครับนานๆทีนะครับ ดูจาก score creep เนี่ย Night Stalker last creep ได้มากกว่า Spectre นิดหน่อย ซึ่งก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับต้นเกมในเกมนี้นะครับ อาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งครับก็คือ support ของอีกฝั่งคือลีน่าครับ ซึ่งไม่ใช่ support ห้าที่เก่งเท่าไหร่นะรวมถึง Spectre เนี่ยก็ไม่ใช่ carry ที่เลนเก่งด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็สำคัญมากนะ Night Stalker เนี่ยจำเป็นจะต้องมี support เทพๆมาช่วยยืนเลนช่วงต้นเกมนะ Night Stalker ยืนเลนคนเดียวนี่มีแต่ตายกับตายนะ อันนี้อันนี้ย้ำมากๆเลยเวลาเล่นฮีโร่ตัวนี้นะสองหนึ่งสองเนี่ยจะเป็นวิธีการเล่นโดยมาตรฐานเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยโดนกดยับเยินเลยนะครับ และนี่ครับให้ดูครับเมื่อเข้าสู่นาทีที่ห้าครับเราจะเห็นว่า Night Stalker เนี่ยวิ่งไวขึ้นและตีไวขึ้นอย่างชัดเจนนะอันนี้คือผลจาก skill สามนะครับแล้วเขาอัพ skill สามนำขึ้นมาด้วยนะครับอัพมาสามเวลเลยนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างตีไวมากแล้วก็วิ่งไวมากนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น skill หลักของเราเลยที่ทำให้เราเก่งขึ้นในช่วงกลางคืนนะคือ skill สามและ skill หนึ่งเนี่ยจะทำ damage เต็มที่และ slow เต็มที่ครับและนี่ครับ damage จากการ attack speed ที่เยอะนะทำให้เขาฆ่าลีน่าได้เลยในช่วงเวลาที่ Shaman Shackle ใส่นะครับ ถ้าเป็น Night Stalker เก่าที่เป็น support เนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะโอ้โหวิ่งไล่ฆ่าได้เลยแหละแต่ patch นี้เนี่ยเขาเป็น offlane นะแล้วเขาก็ไม่ได้มี skill แบบใบเป้าหมายเดี่ยวเหมือนแบบเก่าแล้วนะครับ เขาก็จะฟาร์มต่อนะฟาร์มต่อในเลนเพียงแค่ว่ามันจะฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วก็ยืนอัดกับ carry เขาได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มที่จะฆ่าเขาได้ด้วยถ้าเกิดเขาพลาดอะไรเงี้ยนะอย่างเช่นฆ่าลีน่าเมื่อกี้เพราะว่าทีเนี้ย skill เราจะแรงละ slow เยอะละตีแรงละตีเร็วละ damage มาละอะไรเงี้ยนะ มันจะคนละแบบกับช่วงกลางวันเลยนะครับ เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับวิ่งมาวอยใส่ Spectre ครับ Shaman ก็จับนะแต่สังเกตว่าเขาเห็น Ember กับลีน่ามาครับสามสามก็เลยวิ่งถอยออกมาก่อนเลยนะแล้วก็มีการเปิด ulti ครับเพิ่ม damage ตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองบินข้ามต้นไม้ได้ครับตบลีน่าแล้วก็วอยใส่ลีน่าตายแล้วก็ยืนอัดต่อนิดนึงสู้ไม่ไหวแล้วบินหนีครับ ulti ของ Night Stalker เนี่ยจะทำให้เวลาเป็นกลางคืนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยบินแบบติดปีกขึ้นมาเลยบินข้ามต้นไม้ได้นะครับแล้ว damage เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะสังเกตว่ายืนตบ Spectre ตายไปเลยนะ แล้วเขาไปยืนตบบนต้นไม้ด้วยทำให้ Ember เนี่ยมาช่วยฟันลำบากนะ Ember ก็ mana หมดเมื่อกี้ก็เลยลังเลว่าจะเข้าไม่เข้าดี สุดท้ายได้ kill ไปสอง kill ช็อตนี้ถือว่าเป็นการใช้ ulti ที่ดีมากๆเลยนะครับของ สามสาม Night Stalker นะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ ulti Night Stalker patch นี้ดีมากนะไม่ใช่เรื่องของการบินข้ามสิ่งกีดขวางแล้วก็เรื่องของ damage มากขึ้นอย่างเดียวนะ สิ่งหนึ่งที่ดีมากคือเรื่องของ vision ครับมันเปิด vision เปรียบเสมือนกับ patch เก่าที่เราออกคาถาฟ้าคือเรามองข้ามทุกอย่างได้แล้วเราก็จะเห็นรอบๆเหมือนกับเราบินอยู่นะเห็นข้ามต้นไม้เห็นทุกอย่างเลยอะ ทำให้จังหวะ teamfight เนี่ยทีมจะได้เปรียบเรื่อง vision มากครับถ้าเกิด มี Night Stalker อยู่ในทีมนะครับและถ้ามี ulti นะ ulti มัน cooldown นานนะครับสังเกตว่าตอนนี้ cooldown ยังอยู่สี่สิบกว่าวิเลยแต่ก็เนี่ยครับมีการเปิดกลองครับวิ่งไล่ลีน่าครับเขาไม่ต้องออกบู๊เลยนะเพราะว่ากลางคืนเขาวิ่งไวมากอยู่แล้วครับแล้วก็เปิดกลองวิ่งไล่ตบ support นะล็อกหลบ stun นิดหน่อยครับแล้วก็ตีลีน่าจนตายไปเลยครับช็อตนี้ก็เป็นช็อตที่เท่มากนะและเป็นการใช้เวลาช่วงกลางคืนให้มีประสิทธิภาพแบบสุดๆไปเลยแล้วว่าเจ็ดเนี่ยอัพ skill สามเต็มเลยนะครับแบบวิ่งไวตีไวแบบเต็ม max เลย แล้วก็เนี่ยครับก็เป็นการใช้ ulti ครั้งหนึ่งของสามสามนะครับอีกห้าวินาทีเนี่ยจะกลางวันแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับ ulti เราจะเซตเวลาเป็นกลางคืนตลอดเวลาที่เราบินนะครับสามสิบวินะครับ ulti แล้วก็ตบลีน่า damage พอดีเป๊ะเลยครับ Shaman Shackle หมดเนี่ยตายพอดีเลยครับ ทีนี้เนี่ยก็ต้องยกให้ที่เขาอัพ skill สามเต็มด้วยนะเพราะว่ามันการที่เขาตีไวมันทำให้เขางัด damage ออกมาได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับ สามสาม รวยมากครับ จนได้กลองแล้วก็ได้วัดเมียออกมาแล้วครับ ก็เป็นไอเทมที่ดีมาก ไอเทมช่วยทีมทั้งสองชิ้นเลยนะครับ แล้วก็มีการอัพสกิลใบ้ครับ นี่ครับ เปิดหมอกใบ้รอบตัวครับ วิ่งไล่สเปกเตอร์เข้าไปแต่ไล่ไม่ทันครับ เพราะมันเป็นช่วงกลางวันนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ กลางวันนี้อ่อนมากครับ วิ่งช้ามากด้วยครับ นี่ครับ โดนเอมเบอร์ไล่ตบนี่สู้เขาไม่ได้เลยครับ หันไปวอยก็เบาหวิวเลย แต่ก็มีความอึดอยู่ครับจากไอเทมนะ ก็คือกลองกับวัดเมีย แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงกลางวันแล้วก็ถ้าเราไม่มี ulti ด้วยเนี่ย คือห้ามซ่าเลยนะ ซ่านิดเดียวคือหลุดตายเลยนะครับ ก็สังเกตว่าไอเทมเนี่ยจะเน้นไปทางช่วยทีมนะ เพราะด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขาก็แค่ ulti เขาก็จะ damage ค่อนข้างแรงแล้วนะ แล้วก็เนี่ยครับทีม Radiant เข้ามากันเยอะมากนะครับ Night Stalker ก็เลยเปิด ulti นะครับตรงนี้ครับ แล้วก็ใบหมู่วิ่งไล่เอมเบอร์มาครับ เอมเบอร์เนี่ยโดนใบยาวๆ แล้วก็โดน Shaman Shackle ต่อนะครับ แต่ว่ามีปังโกเลียเข้ามาก็เลยทำให้ไอเอมเบอร์เนี่ยพุ่งออกไปได้นะครับ ใบของ Night Stalker เนี่ยเวลแรกๆก็มันก็จะยังไม่นานเท่าไหร่ครับ แต่เนี่ยครับพอ ulti มันก็จะโหดนิดนึงนะตีแรงอยู่ครับ ตีสู้กับสเปกเตอร์ได้เลยครับ แล้วก็โดนปังโกจิ้มตายอยู่ดีนะครับ ใบเนี่ยเลเวลสองเนี่ยใบหกวินะ คือมันมันเหมือนจะนานนะ แต่จริงๆใบหกวิมันก็เทียบเท่ากับใบสกิลทั่วไปของฮีโร่ตัวอื่นนะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสกิลใบมันก็ต้องรออัพเยอะก่อนมันถึงจะดูโหดขึ้นอ่ะ เพราะอย่าลืมว่าใบของ Night Stalker เนี่ยมันไม่ได้ทำ damage อะไรเลยนะ แล้วมันเป็นการใบระยะติดตัว เพราะฉะนั้นเรามีแนวโน้มสูงมากที่เราจะโดนเขาแบบตบกลับหรือแบบ คือโดนสู้ด้วยทางใดทางหนึ่งอ่ะ มันไม่เหมือนกับใบ Drow Ranger อะไรเงี้ยที่เรายิงไปปุ๊บปุ๊บเขาก็ใบไปเลยยาวๆ แล้วเราก็ยืนยิงจากไกลๆได้ อันเนี้ยเราต้องเอาตัวเข้าถูตลอดเวลาไง แล้วถ้าเขาวิ่งออกจากระยะได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้กว้างมาก เขาก็จะกดสกิลได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับเวลาเล่นฮีโร่ตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมฟาร์มนะครับ เพราะมันเป็นฮีโร่ที่ใช้เงินเยอะครับ การที่เราต้องเอาตัวเข้าถูฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็จะบ่งบอกเป็นนัยๆว่าเราต้องอึดนะครับฮีโร่อะไรก็ตามที่มีสกิลใกล้ๆนะส่วนใหญ่จะเล่นเป็น support ไม่ได้นะ เพราะว่า มันจะตายไปเลยนะ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมี damage อะไรเงี้ยนะ ตอนนี้เนี่ย Night Stalker ก็เพิ่งกลางคืนนะนาทีสิบห้านะครับ แต่ว่าโดนเปิดมาก่อนแล้วตรงนี้ก็พยายามเปิดบ้ายครับแล้วจะวิ่งหนีครับ แต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีนะ เพราะว่าโดนลุมสี่ตัวนั่นเองนะฮะ แล้วก็เนี่ยครับเกิดมาปุ๊บเปิด ulti แล้วครับช็อตนี้ครับ แล้วก็วิ่งข้ามแม่น้ำมาเลยครับล่นระยะทางนะครับ แล้วก็เอมเบอร์เนี่ยโดนไล่ครับ เปิด Void slow แล้วก็เปิดใบ วิ่งไล่ตีนะครับ ถ้าโดนแบบนี้เนี่ยก็โหดมากครับ เพราะเอมเบอร์จะทำอะไรไม่ได้เลยครับใบตามรัวๆแล้วเขาอัพเยอะด้วยนะเขาอัพมาสามเวลนะ อย่างที่บอกเรื่องการใบนะ สกิลใบของ Night Stalker เนี่ย อัพแค่หนึ่งแค่สองมันจะดูไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เพราะว่า มันเหมือนจะนานแต่มันแป๊บเดียวนะ แต่พออัพสามอัพเต็มเนี่ย มันจะดูนานขึ้นเยอะเลยแหละ แบบแปดวิอะอัพเวลเต็มอะแต่อย่าลืมนะถ้าใช้กลางวันเหลือแค่สามวินะครับ คือทุกสกิลเนี่ยกลางวันโดน nerf หมดนะครับ โอ้โห เป็นอะไรไม่รู้กับฮีโร่ตัวนี้นะครับ สังเกตการอัพสกิลนะครับ ด้วยเหตุผลที่บอกไปนะเขาก็เลยอัพเป็นสอง สี่ สี่นะครับ ก็คืออัพสกิลหนึ่งไว้แค่สองเวลครับ สกิลหนึ่ง สองเวลเนี่ยก็เพียงพอต่อการ slow นะ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามวินะครับ แล้วก็ไปเน้นอัพใบกับไอ วิ่งไวแทน ส่วนหนึ่งที่เขาอัพใบเยอะแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันมี Ember ด้วยแหละ กับ Pangolier เงี้ยพวกฮีโร่ที่มี skill หนีอะไรเงี้ยครับ ก็เน้นอัพใบ แต่ถ้าเกิดเจอศัตรูที่ทีมทั้งทีมเนี่ยไม่ค่อยมี skill หนีเท่าไหร่เราวิ่งไล่ได้เรื่อยๆ เราอัพหนึ่งนำก็ได้ครับเพื่อเอา damage นะ แล้วก็อัพใบน้อยหน่อย อันนี้ได้นะครับ อันนี้สอง skill นี้เนี่ยสลับตามสถานการณ์ได้นะครับ แล้วก็ฟาร์มต่อยาวๆนะครับ คือจริงๆอ่ะเวลาที่ดีที่สุดที่ Night Stalker จะไป fight อ่ะคือช่วงกลางวันที่เรามี ulti เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะเราก็ฟาร์มช้าแล้วถ้าเรามี ulti เราก็สามารถเปิดแล้วก็เข้า fight ได้ถูกปะแต่ช่วงเนี้ยช่วงกลางคืนแบบเนี้ยคือถ้าเราไม่จำเป็นต้องเข้า fight เราก็ไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราฟาร์มไว เนื่องจากเราตีไวนั่นเองนะ เราก็จะฟาร์มไว แล้วก็จังหวะนี้ครับก็วิ่งเข้ามาเลยครับ Ember ครับเดินมาครับโดน Shaman จับล็อกยาวๆครับ แล้วดูครับ Shaman ล็อกจะหมดปุ๊บ Night Stalker เปิดใบต่อครับ ให้มันพอดีกันนะ ก็ได้ kill Ember ไปครับ แล้วก็สังเกตที่ช่องไอเทมนะครับ ตอนนี้ สามสิบสามกำลังจะขึ้นเป็น Black King Bar เป็นไอเทมชิ้นต่อไปนะ ไอเทมแนวนี้เนี่ยสำคัญมากนะอย่างที่บอกมันต้องเอาตัวเข้าถูไง แล้วช่วงกลางๆในท้ายเกมเนี่ยไม่มี Black King Bar เนี่ยทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ นอกจากจะโดนหยุดโดนหน่วงแล้วเนี่ย บางทีโดน damage เวทตายไปเลยก็มีนะจังหวะนี้ก็พยายามเปิด ulti นะครับแล้วทุบ Ember นะ แต่ damage เราก็ไม่ได้แรงมากแล้วเมื่อเทียบกับช่วงต้นนะครับ ก็ทุบ Ember ไม่ตายนะครับ วิ่งออกมาเพื่อนโดนฆ่าอะไรเงี้ยนะ แต่สามสาวเขาเปิด ulti อยู่นะ ก็เนี่ยครับสดกับ Spectre ต่อ ซึ่งก็เทียบกับช่วงต้นเกมเนี่ยก็ Spectre เริ่มมีของแล้วเหมือนกันนะครับแต่ตีไม่ค่อยเข้าครับ สุดท้ายก็เลยต้องยอมครับบินหนีพยายามจะข้ามแม่น้ำมาเพื่อเอาตัวรอดครับ แต่ก็โดนเนี่ยครับโดนมีด Spectre ปาตามมาตายไปนะครับ Black King Bar เนี่ยมันสำคัญมากตรงนี้แหละ เพราะสังเกตที่เขาตายเนี่ย timing หนึ่งที่ดีมากของ Night Stalker คือ timing ที่ได้เลเวลสิบห้านะครับ เพราะว่าเลเวลสิบห้าเนี่ยเราจะมี talent สอง talent บวกกันคือ talent บวกเลือดเวลสิบแล้วก็เวลสิบห้าเราจะได้ talent อีกอันหนึ่งคือบวกสิบห้า strength สองอันเนี้ย talent สองอันเนี้ยบวกกันเนี่ยเราจะได้เลือดเพิ่มขึ้นมาห้าร้อยซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ Night Stalker ที่เลเวลไวเนี่ย patch นี้ก็เลยดีมากเพราะว่า skill มันดีทั้งสาม skill นะแล้วก็ talent ดีด้วย มันก็เลยเป็นที่มาของว่า Night Stalker ที่ชนะเลนหรือเลนสบายนิดหน่อยเนี่ยจะออก Midas กันเยอะมากนะใน patch นี้นะออกมาเร่งเลเวลนั่นเองนะครับแล้วต่อให้ Night Stalker บางทีบางคนแพ้เลนก็ออก Midas นะครับเพราะว่าเลเวลสิบห้าเนี่ยเราเลือดเพิ่มขึ้นเยอะแล้ว Night Stalker อ่ะคือบอกเลยว่าทุกอย่างคือเลือดนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นเวลากลางวันแล้วก็เขาจะได้ Black King Bar แล้วนะครับเขาก็เลยฟาร์มยาวๆประมาณนาทีที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้านะครับแล้วก็ได้เป็น Black King Bar มาครับก็อย่างที่เห็นใน fight ล่าสุดที่ให้ดูนะก็คือ Night Stalker เนี่ยโดนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ Black King Bar เนี่ยจะทำให้เราเอาตัวเข้าถูตัวที่แบบควรจะโดนถูอะได้อย่างง่ายขึ้นนะทำให้เราไล่ตาม Ember ได้อย่างตลอดเวลาเพราะว่าเราจะไม่โดน stun ไม่โดนหยุดอะไรเงี้ยคือเป็นไอเทมที่แบบเหมาะที่สุดแล้วอะนอกจาก Black King Bar เนี่ยไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่ให้ผลลัพธ์คล้ายๆกันก็คือ Blink นะครับเราสามารถออก Blink ได้เช่นกันนะกับ Night Stalker patch นี้ก็ซื้อ Blink กันเยอะนะครับ นี่ครับดูครับดูการเล่นแบบเชิงรุกมากนะ พอเขาได้ Black King Bar เห็นไหมเขากด ulti ไล่เลย การกด ulti เนี่ยจะทำให้เขาเห็นว่า Spectre วิ่งไปไหนครับ เพราะว่าเรามี vision ใช่ไหม แล้วก็เนี่ยครับโดนลุมเลยครับ Spectre ครับ ช็อตนี้เนี่ยเป็น kill ที่แบบดีมากๆนะครับ แล้วก็ใช้เวลา ulti ให้เป็นประโยชน์ครับว้ามาหา Pangolier ครับ มีการยืนรออยู่หลังต้นไม้ด้วยนะครับ แต่เขาจะเห็นหมดเลยนะว่า Pangolier ไปไหนครับ แล้วก็โดนใบยาวๆแบบนี้ก็เสร็จนะครับตัวนี้ โดนตบจนตายแล้ว Anti-Mage blink มา last พอดีครับ แล้วก็นี่แหละครับจังหวะนี้ครับก็เห็นลีน่าครับ เปิด ulti วิ่งไล่เลยนะครับ แล้วก็เจอ Ember ด้วยนะครับ ดูช็อตนี้นะครับ เปิด Black King Bar แก้ root ครับ แล้วก็วิ่งชาร์จใส่ใบ Ember เลยนะครับ อย่างเงี้ย Black King Bar Night Stalker เนี่ยทำให้เขาไม่โดน Pangolier กิ้งชนทำให้เขาไม่โดนลีน่า stun เลยเห็นไหมมันจะง่ายมากครับเวลาเข้า fight ครับแล้วโอ้โหเป็น timing ที่ดีมากนะเวลา Night Stalker ได้ Black King Bar นะครับ แล้วก็ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่เขาเลือกออกต่อมาเนี่ยก็คือ Solar Crest นะครับ เป็นไอเทมที่เอาไว้โฟกัสเป้าหมายได้ดีขึ้นนะเนื่องจากมีลดเกราะนะครับ แล้วก็เปิดให้เพื่อนได้ด้วยครับ เพิ่ม attack speed ได้ด้วยครับ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็ทำให้ทีมเอาโรชานได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ จากการที่เราเจาะเกราะโรชานนะครับ โรชานจะตายไวขึ้นมากมากเลยเทียบกับไม่มีนะครับ Solar Crest เนี่ยอยากให้มองไปทางเลือกเสมอเวลาเราต้องการบวก armor แต่ว่าไม่ต้องการซื้อไอเทมที่แพงเกินไปอย่างเช่นพวก Shiva หรือ Assault Cuirass นะครับ Solar Crest เนี่ยเป็นไอเทมที่ราคาไม่แพงมาก แต่ก็แพงกลางๆประมาณ สี่พัน นะครับ บวกเกราะ สิบสอง ซึ่งถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะ เกราะ สิบสอง เลยนะ แล้วก็มี all stat สิบ ด้วย มีเดินเร็วขึ้นอีก มี mana regen อีก ซึ่งมันค่อนข้างครบเครื่องมากสำหรับสาย strength ที่เลือดเยอะแต่เกราะน้อยๆอะไรเงี้ย หลายตัวเลยที่เป็นตัว offlane น่ะ ช่วงท้ายๆเนี่ยสามารถออก Solar Crest ได้เยอะมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Solar Crest ก็จะออกเวลาที่เราไม่ได้ต้องการไอเทมสำคัญชิ้นอื่นๆ อย่างเช่น Hood Crimson Lotus Orb อะไรเงี้ย ของพวกนั้นเนี่ย priority จะสูงกว่านะ ถ้าเกิดมันแก้ทางศัตรูได้ แต่ถ้าอย่างเกมเนี่ยครับที่มันค่อนข้างทั่วไปนะ แล้ว Solar Crest เนี่ยมันจะทำให้เขา burst Spectre เนี่ยเนี่ยลดเกราะ Spectre ครับ แล้วก็ตบอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยครับดูครับเขาโซน Spectre ออกจาก fight เลยครับ ด้วยตัวคนเดียวนะครับหนึ่งหนึ่งกับ Spectre แล้ว solo queue ไปเลยนะครับ คือไล่ตบจนตายอ่ะ เนี่ยครับอย่างที่บอกว่า Solar Crest เนี่ยมันช่วยจังหวะอะไรแบบนี้ได้ได้ดีมากๆเลย แล้วก็เมื่อกี้จะเห็นพลังของทั้ง ulti ทั้งใบทั้งหนึ่งคือเสริมกันหมดเลยครับ slow ไล่ตีด้วยความเร็วสูงนะฮะ เออแล้วก็ด้วยความที่ Night Stalker เนี่ย skill ใบมันค่อนข้างแคบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮีโร่ตัวเนี้ยจะไม่ถนัด fight แบบใหญ่ๆแบบ ห้าห้า อะไรเงี้ย แต่จะถนัดมากถ้าเกิด fight มันเล็กๆหน่อยอย่าง สองสอง สามสาม อะไรเงี้ย เพราะเราสามารถใบเขาได้แบบบางทีใบได้หมดเลยอะสองตัวอะไรเงี้ย ก็ชนะไปเลยอะแต่ถ้า ห้าห้า เนี่ยบางทีเราต้องดูตำแหน่งดีๆ แล้วก็ดูว่าตัวไหนที่มันสำคัญ โดยเฉพาะถ้าเกิด late game แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ Black King Bar เนี่ยบอกเลยว่ามีปัญหาแน่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟาร์มให้เยอะยังคงย้ำอีกทีนะฮีโร่ตัวนี้ครับ Black King Bar เนี่ยสำคัญมากในช่วงท้ายเกมนะ ไม่งั้นเนี่ยท้ายเกมเราจะเอาตัวเข้าถูใครไม่ได้เลยนะครับจะโดน damage ตุ้มตามตุ้มตามตายไปก่อนแน่นอน แล้วก็จังหวะนี้ครับสเปกเตอร์ครับโดน ultimate solo kill ไปนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามจะมาฆ่า Night Stalker ครับแต่สังเกตว่าเขาอึดมากนะ แล้วก็เปิด Black King Bar ครับ แล้ว ulti cooldown มาพอดีครับ แน่นอนครับบินเลยครับ แล้วก็อัดสู้กับ Bounty เลยครับ ชิลมากครับ แล้วก็ลีน่ามาก็บินหาลีน่าต่อ ซึ่งมีออร่าใบพอดีครับ ก็ใบลีน่าซ้ำไม่อีกนะครับ ตบปังกอเลียตายไปอีกคือโอ้โหจังหวะนี้คือชิลมากครับ ไอเทมมันค่อนข้างนำด้วยนะครับช็อตนี้ครับ ก็เลยไถไปสามตัวนะครับ และเกมนี้ครับทีมไดเนี่ยก็ชนะไปครับด้วยประการฉะนี้นะครับ ultimate นี่โอ้โหแบกสุดๆไปเลยครับ ก็สรุปวิธีการเล่น Night Stalker นะครับสำคัญมากคือเรื่องของ draft นะครับ draft คู่กับ support ที่ช่วยเลนได้นะครับ และตัว mid ที่ทำเกมได้แบบกังก้าอะไรเงี้ยดีมากนะครับ เพราะ Night Stalker เนี่ยมันไม่ใช่ตัวทำเกมแล้วนะอย่ามองเป็นตัวทำเกมนะคือมัน ulti มัน cooldown ร้อยสี่สิบอะไรเงี้ยนะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือมันเป็น offlane ที่ไม่มี stun หมู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทีมมี skill stun หมู่ skill teamfight เสริมด้วยอย่างเช่น Ghost Ship เกมเนี้ยหรือมี Shaman ปักงูมี Tombstone อะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่า Night Stalker เป็น offlane ที่ถนัด fight เดี่ยวซะมากกว่านะด้วยใบแคบๆของเขานะ แล้วก็ damage ก็จะเป็น damage เดี่ยว skill หนึ่งก็เป็น damage ตัวเดียว ulti เป็น damage ตัวเดียวอะไรเงี้ยครับ ก็จะไปทางโซนนั้นซะมากกว่านะครับ คือมันต่างกับ patch เก่าพอสมควรเลยนะ ที่จะเน้นเล่นมัน support แล้วก็วิ่งไล่ฆ่าเขาอะไรเงี้ยนะ ก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยก็แก้ทางเป็น hard counter ฮีโร่หลายตัวได้เลยนะ แบบ Ember เกมนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับฮีโร่ที่เวลาโดนใบ้แล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราเล่น Night Stalker ได้เนี่ยก็เป็นเหมือนอาวุธลับเอาไว้แก้ทางเวลาเจอฮีโร่พวกนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่รับชมนะฮะ รักทุกคนนะครับ จุ๊บๆและพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi DOTA ทู แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ลาก่อยก็ต้องขอลาไปก่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ